AF Exclusive Trip ตอนกรุงศรี The Winners Project at Koh Chang สุดยอดทริปกับสุดยอด หก นักล่าฝันที่คุณต้องกรี๊ด ชิลสุดๆ กับบรรยากาศหรูริมหาดส่วนตัว ที่อมรีเอเมอรัลด์โคฟเกาะช้าง ใกล้ชิดสุดๆ กับกิจกรรมมันๆ โปรแกรมเด็ดๆ นำทีมโดย หก Winners วิทย์ AF หนึ่ง ออฟ AF สอง ตุ้ย AF สาม นัท AF สี่ นัททิว AF ห้า ซานิ AF หก และ Party Night พร้อมมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษที่คุณต้องประทับใจ พิเศษสุด ลูกค้าบัตรเดบิตกรุงศรี AF The Winner ได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่ารอช้า จองตั๋วเดินทางไปกับ AF Exclusive Trip รับความสนุกสุดคุ้มก่อนใครได้ที่ ศูนย์ สอง หก ห้า สอง สอง ศูนย์ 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 วันนี้ AF Exclusive Trip ร่วมฟื้นฟูประเทศไทย เที่ยวสุขใจใกล้ไกลไปกับ True Fantasia